ทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ได้แนวความคิดมาจาก โคกหนองนาโมเดลที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดในส่วนของ การพัฒนาในส่วนของวัดที่จะจัดสรรวัดเนี่ยให้เป็นพื้นที่ที่จะสามารถเนี่ยอำนวยความสะดวกให้กับ ประชาชนแล้วก็ในการที่จะให้ความรู้ กับประชาชนสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของ โคกหนองนาเพื่อจะเป็นแนวทางนะครับ โคกหนองนาเนี่ยก็คืออย่างที่เราได้บอกไว้นะครับว่าเป็นแนวคิด เรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะฮะในโคกหนองนาโมเดล เราก็มาอธิบายในเรื่องของ โคกก่อนโคกเนี่ยก็คือเป็นการจัดสรรนำ พื้นดินเนี่ย ที่การขุดจากบ่อเนี่ยเป็นการขุดบ่อเนี่ยขึ้นมาถม ในพื้นที่ให้เป็นโคกนะฮะให้มีพื้นที่ในการเป็นที่อยู่อาศัยก็ดี ในการที่จะ เป็นสถานที่เพาะปลูกในเรื่องของการทำ ป่า3ประโยชน์4ก็คือเป็นที่อยู่อาศัย นะเป็นที่อยู่อาศัยก็ดีแล้วก็เป็นการปลูกป่า ปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์ทำการเกษตรหรือว่าทำการปศุสัตว์อย่างนี้ ในพื้นที่ที่ได้จำลองมานี้นะครับก็คือในส่วนที่1ก็มีการปลูกป่าปลูกไม้ประเภทที่1ก็คือการปลูกไม้หัวก็คือจะเป็นพวกข่าตะไคร้นะครับแล้วก็มะกรูดอย่างนี้เป็น พืชที่จะสามารถใช้สอยในครัวเรือนได้ นะเรียกว่าอัตหิอัตโนนาโถเป็นการพึ่งพาอาศัยตนเองเลี้ยงชีพในครอบครัวได้นะอันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมโยงกับหลักธรรม 2ก็คือไม้ประเภทไม้เลื้อยก็จะประกอบไปด้วยในพื้นที่จำลองนะก็จะมีในส่วนของตะไคร้ ขออภัยครับในส่วนของ ตำลึง ในเรื่องของ แตงนะแตงในเรื่องของพืชไม้เถาที่สามารถใช้ประกอบอาหารในครัวเรือนได้ นะ3ก็คือ เป็นไม้พุ่มไม้พุ่มก็จะประกอบไปด้วยมะเขือ พริกนะ แล้วก็ ไม้ต่างๆที่จะสามารถไปประกอบอาหารใช้เลี้ยงครอบครัว นะครับ ต่อมาก็จะเป็นไม้ที่จะปลูกในส่วนของโคกก็จะเป็นไม้ ส่วนกลางก็คือเป็นประเภทมะม่วง นะมะม่วง กล้วย นะ อย่างนี้เป็นต้น ก็จะสามารถให้ผลผลิตได้ที่ไม่ยอดไม่สูงเกินไป นะครับ ในไม้ประเภทสุดท้ายที่จะมาสามารถมาปลูกเนี่ยก็คือจะเป็น ไม้ยอดสูงก็คือจะเป็นพวกยางนาตาลนะจะสามารถนำมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยได้อันนี้เรียกว่าสามารถนำมา ใช้งานในพื้นที่ที่เราจะสามารถสร้างได้ ส่วนในส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของหนองก็คือมีการจัดสรรน้ำเพื่อในช่วงที่มีน้ำหลากหรือว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็จะสามารถมีพื้นที่ ที่เราจะสามารถมีน้ำเนี่ยเก็บไว้ใช้ในส่วนของ ในช่วงหน้าแล้งก็ดีหรือว่ามีการจัดการน้ำเพื่อ ใช้ในส่วนของหน้าแล้ง ในการขุด หนองเนี่ยก็จะขุดเป็นคลองไส้ไก่นะเป็นคลองไส้ไก่ เป็นสายหลายๆเป็นสายหลายๆทางเพื่อที่จะนำ ไปใช้ในการเกษตรเพื่อจะลดกำลังแรงงานด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราขุดคลองไส้ไก่ไปเนี่ยก็จะเป็นการช่วยลำเลียงน้ำเพื่อไปจัดการในที่พื้นที่เพาะปลูกและทำให้พื้นที่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ชุ่มชื้นด้วยนะ ซ้ำยังเป็นสถานที่เนี่ยในน้ำเนี่ยก็สามารถเลี้ยงสัตว์อย่างเช่นเลี้ยงปลา เป็นสถานที่ให้อาหารแก่ หอยหรือว่า ได้อาศัยในการที่จะทำในครัวเรือนนะครับ ในส่วนของ ส่วนที่ 3 ก็คือนานี้ก็จะเป็นการใช้เกษตรอินทรีย์เรียกว่าอหิงสาคือการไม่เบียดเบียนก็คือให้พืชเนี่ย หรือว่าไม้ในสวนเนี่ยสามารถดูแลกันเองได้ และเป็นการคืนเขาเรียกว่าคืนสิ่งมีชีวิตเล็กๆเรียกว่าจุลินทรีย์ในการปรับพื้นดินเนี่ยให้กลับมาฟื้นฟูแล้ว ในส่วนของการปลูกต้นไม้เนี่ยหรือว่าการปลูกที่อยู่อาศัยเนี่ย โดยหลักการก็จะมีการปลูกไม้เนี่ย ไม้ยืนต้นเนี่ย ในส่วนแรกเนี่ยในส่วนของปีแรกเนี่ยไม้ยืนต้นเนี่ยก็อาจจะยังปลูกและยังไม่ให้ผลผลิตแต่ในส่วนเริ่มแรกเนี่ยก็ควรที่จะปลูกเป็นไม้พุ่มขนาดกลางก็คือกล้วย นะกล้วยเพราะว่าคุณสมบัติของกล้วยเนี่ยจะสามารถทำให้ดินเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์แล้วคุณสมบัติของกล้วยก็จะทำให้ดินแถวๆนั้นเนี่ยเกิดความเจริญชุ่มชื้นได้แล้วก็ยังสามารถปลูกผักหรือว่า ไม้อื่นๆเนี่ยแซมได้อย่างนี้นะครับและในส่วนของปีแรกเราก็จะปลูกไม้ผลไปด้วย เพราะว่าการให้ผลผลิตเนี่ยในปี2ปีแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ผลผลิตแต่เราจะได้ผลผลิตจาก ไม้ขนาดกลางก็คือกล้วย นะอย่างเช่นกล้วยหรือว่าไม้ ผลชนิดอื่น ก็สามารถนำกล้วยเนี่ยมาแจกจ่ายเรียกว่าเรามีความเมตตาเอื้อเฟื้อต่อ บุคคลอื่นในด้วยในการที่จะนำ มาทำการเกษตรโคกหนองนา ครับในประเด็นต่อมาก็คือหลักธรรมที่เราจะสามารถนำมาประกอบกับ การ ทำโคกหนองนาโมเดลนี่ก็คือในเรื่องของ อัตตสัมมาปณิธิจะก็คือการได้สั่งสมบุญมาก่อนก็คือ ยกตัวอย่างเช่นเราได้มีมรดกตกทอดเนี่ยจากบิดามารดาในการที่มีพื้นที่ที่ดินก็ดีนะครับในการที่จะมาทำจัดสรร โคกหนองนา ให้เป็นพื้นที่ที่จะสามารถเพาะปลูกได้ตามพุทธเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็ ด้วยการที่เราเนี่ยมีอัตสัมมาปณิธิจะก็คือได้มีการสั่งสมบุญมาก่อน แล้วก็ในส่วนของมรดกของบิดามารดาก็ดี หรือว่าการที่เราเนี่ยจะขยับขยายพื้นที่ให้ขยายเจริญเติบโตงอกงามไปอีก นี้ก็ ในส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็การทำเกษตรเพาะปลูกเนี่ยก็เพื่อที่จะ ให้เราเนี่ย ปรับตัว เข้ากับ หรือว่ารับมือเข้ากับยุคหรือว่าโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่จะเปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้เราอยู่ได้ด้วย ระบบ การทำเกษตร เรียกว่าเกษตรพอเพียงนั่นเองนะครับด้วยการที่ดูแลตนเองใช้จ่าย อย่างประหยัดคือว่า ปลูก ทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยถือสันโดษก็คือสันโดษ3ก็คือมีความสันโดษ ยถาลาภะสันโดษก็คือความพอเพียงพอใจใน อาหารหรือว่าในสิ่งที่เราได้ทำเพาะปลูกมาได้ผลผลิตเท่านี้ เหลือจากการใช้จ่ายก็นำไป ขาย เข้าตลาดได้ก็จะได้เป็นผลกำไรกลับมาได้เล็กน้อยเราก็จะสามารถสั่งสมได้ส่วนสมุนไพรเราก็สามารถหากินในนี้ได้นี่เรียกว่า ยถาลาภะสันโดษหาได้ด้วยลาภ ของเราที่หาได้ต่อก็สันโดษข้อที่2ก็คือ ยถา พละสันโดษก็คือพอใจในกำลังของเราเองก็คือมีการพัฒนาพื้นที่ค่อยๆพัฒนาต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีการขุดสระด้วยกำลังของเรามีการผันน้ำ มาใช้เพื่อพื้นที่การเกษตรอย่างนี้นะฮะ และต่อมาก็คือยถาสารูปะก็คือพอใจใน ความเป็นอยู่ของเรานะครับในรูปร่างหรือว่าพอใจในพื้นที่ใช้สอยของเราแล้วอย่างนี้แล้วการทำเกษตรแนวคิดทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่เป็นทฤษฎีแนวใหม่ ร่วมกับ ทฤษฎีภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยก็จะเป็นการที่จะ บูรณาการพื้นที่ของเราเนี่ยให้มีความเกื้อหนุนกัน แล้วก็คืนความชุ่มชื้นเรียกว่าไม่เบียดเบียนกันไม่เบียดเบียนอย่างไรก็คือด้วยการนำวัตถุดิบที่มีในสวนของเราเนี่ยมาต่อยอดพัฒนาอย่างเช่นว่าทำปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าทำ EM เพื่อมาใช้ในการให้อาหารหรือว่าใส่ปุ๋ยพัฒนาหญ้า พืชผลของเราทางการเกษตรของเราเอง แล้วก็การทำนาก็ได้น้ำจากหนองเนี่ยเพื่อมาพัฒนาแล้วก็มาทำให้ได้ผลผลิตเพื่อลำดับแรกก็คือใช้ในครัวเรือนก่อนในการกินในครัวเรือนในครอบครัวเสียก่อนนะครับแล้วก็ เมื่อพอเพียงต่อการบริโภคของในครัวเรือนแล้วเนี่ยก็นำไปจำหน่ายได้นี่ก็จะเป็นการสร้าง ผลผลิตหรือว่าสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเรา เป็นการ เรียกว่า ทำเศรษฐกิจแบบยั่งยืนนะครับอย่างนี้ แล้วก็การทำแบบนี้เนี่ยเรียกว่าอหิงสาคือการไม่เบียดเบียนเราจะไม่ฆ่าสัตว์เพราะว่าเราจะไม่ใช้ สารเคมีเลยไม่ใช้สารเคมีในการที่จะมา ยาฆ่าแมลงก็ดีที่จะมา ใส่ในพืชของเรานะครับดังนั้น หลักธรรมนี้ให้เขาเนี่ยได้บูรณาการดูแลกันเองนะครับ
ก็วันนี้จะมาสรุปเรื่อง3ห่วง3ห่วง2เงื่อนไข3ห่วงของ2เงื่อนไข3ห่วงหมายถึงเศรษฐกิจที่พอเพียง ที่สรุปมาได้ก็คือเป็นเศรษฐกิจที่สรุปเข้าใจง่ายและพอเพียงและเศรษฐกิจพอเพียงที่ ชาวบ้านหรือ คนเราทั่วไปทั่วประเทศที่ทำกันขึ้นมา3ห่วงคืออะไร คือสายกลางที่จะประกอบด้วย1ห่วงที่1คือพอประมาณทำยังไงให้ได้ที่มีพอประมาณน้ำที่มีใช้สอย ตลอดการระยะการใช้ ปลูกข้าวในนา ทำสวนเกษตร ต่างๆนานาห่วงที่2คือมีเหตุและผลที่เหตุและผลคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดก่อนที่ จะต้อง ทำโมเดลนี้ขึ้นมาเราต้องตั้ง เหตุและผลว่าเหตุเกิดจากอะไรผลเกิดจากอะไรและใช้เหตุและผลนั้นมาประกอบกันในการทำโมเดลโคกหนองนาขึ้นและห่วงที่3คือ ภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันยังไงก็คือภูมิคุ้มกันอย่าง ความ สวยงามความงอกงามของ นาข้าวหรือว่าพวกปลาพวกอะไรพวกผักพวกผลพืชผลไม้ที่เราปลูกขึ้นมาเราต้องมีภูมิป้องกันยังไงทำยังไงให้มันอยู่ทนแล้วก็เป็น ธรรมชาติอยู่กับพวกเราตลอดไป และส่วน เงื่อนไข2เงื่อนไขนั้นเศรษฐกิจพอเพียงที่เงื่อนไขแรกคือความรู้เราต้องมีความรู้ก่อนว่าเราจะทำโคกหนองนาเนี่ย เราต้องมีความรู้ยังไงคือ เราต้องศึกษาหรือพื้นที่ศึกษาที่ เศรษฐกิจหรือพืชที่เราจะมาเพาะปลูกในการทำโคกโมเดลโคกหนองนาในวันนี้และ เงื่อนไขที่2คือคุณธรรมการทำโคกหนองนานั้นเรามีคุณธรรมยังไงก็เหมือนว่าเราเลี้ยงสัตว์เรามีคุณธรรมยังไงกับต่อสัตว์เมตตาต่อสัตว์เราจะต้องทำยังไง หรือจะต้องเพาะปลูกยังไงอะไรยังไงคุณธรรมนี้รวมถึงมิตรบ้านข้างบ้านเรือนเคียงญาติพี่ญาติสนิทมิตรพี่น้องของเราด้วยฉะนั้นสรุปได้ว่า3ห่วง2เงื่อนไขนี้ มันเป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่จะทำขึ้นเพื่อ เป็นธรรมชาติ แล้วก็รักษาธรรมชาติสมดุลของธรรมชาติให้เจริญ แล้วก็มีความเขียว และเศรษฐกิจพอเพียงในการทำมาหากินที่ ตลอดชีวิตของเราด้วย
อย่างไรก็ตามนะครับในหลักของการจะ ทำโคกหนองนาเนี่ยก็ต้องอาศัยหลักอย่างที่บาลี ท่านว่า ปฏิรูปเทสวาสะนะถ้าแปลเป็นไทยก็การมีพื้นที่ที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะสามารถ จะทำเป็นโมเดลโคกหนองนาได้นะครับหรือทำพื้นที่จริงเนี่ยเราก็ต้องมีพื้นที่ นะเป็นของตัวเราเองก่อนนะครับถ้าขาดซึ่งพื้นที่เลยนะครับก็เชื่อว่าก็คงจะกระทำได้ยากเพราะต้องอาศัยพื้นที่ในที่นี้เราก็ต้องอาศัย เราเรียกว่า ปุเพกตะปุญญาตานะครับ ก็คือการมีบุญนะเป็นขั้นต้นก็คือว่า ถือว่าพ่อแม่ของเรานั้นเคยได้ให้ทรัพย์สมบัติมานะครับแล้วถึงเป็นมรดกตกทอดมาเราถึงจะ สามารถมากระทำเป็นเช่นนี้ได้นะครับ ถ้าใครนะครับสามารถที่จะ กระทำหรือปฏิบัตินะในแนวทางนี้ก็คือว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็ตามหรือโคกหนองนาก็ตามเนี่ยครับถ้าผู้ใดผู้หนึ่งนั้นหรือครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งสามารถที่จะกระทำได้ ต่อไปนี้เราก็จะ มาแนะนำนะครับ แบบโคกหนองนาโมเดลนะครับ ตามพื้นที่ของเราก็จะแบ่งพื้นที่เป็น สามอย่างในการเงินคือพื้นที่โคกครับพื้นที่โคกก็จะมีพื้นที่ หนองนะครับแล้วก็พื้นที่นานะครับพื้นที่โคกก็ได้แก่พื้นที่ที่เราจะ เอาไว้ปลูกสิ่งก่อสร้างนะครับก็คือที่อยู่อาศัยของเราเป็นบ้านของเรานะครับแล้วก็เป็นที่พื้นที่ที่ใช้สำหรับในการ ปลูกนะเพาะปลูกต้นไม้นะครับ ส่วนพื้นที่หนองก็เป็นพื้นที่ที่สามารถเก็บกักน้ำไว้นะครับใช้นะครับเก็บกักน้ำใช้พื้นที่นาก็อย่างที่เราเข้าใจก็เป็นพื้นที่ที่เราใช้ทำการเกษตรนะโดยการปลูกข้าวนะครับ ปลูกพืชอะไรต่างๆนะครับเวลาหน้าทำนาเราก็ใช้ ในการเพาะปลูก ข้าวถ้าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็สามารถใช้พื้นที่นาเนี่ยปลูกพืชอย่างอื่นได้เช่นถั่วอะไรเป็นต้นนะครับเราก็ต้องอาศัยนี่แหละครับอาศัย น้ำในหนองนะครับน้ำในหนองพื้นที่ใช้สอยด้วยกันมานะครับก็ใช้น้ำในหนองเนี่ยสูบขึ้นมายังพื้นที่นาครับใช้ได้ส่วนพื้นที่โคกเนี่ยอย่างบอกข้างต้นว่า ก็เป็นพื้นที่ในการที่เราสร้างสิ่งที่เป็นที่อยู่อาศัยก็มีบ้านเรือนเราเป็นต้นนะครับแล้วก็เป็นที่อยู่ของ คอกสัตว์ของเราอาจจะเป็นคอกวัวคอกไก่อะไรนะครับเราก็สามารถ สร้างอยู่บนพื้นที่โคกหรือพื้นที่สูงได้แล้วในที่นั้นก็ยังจะมีการเพาะปลูกต้นไม้ด้วยนะครับก็เป็นไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับนะก็สามารถปลูกได้ไม้ผลแล้วก็ไว้ใช้ได้นะครับไว้ใช้กินไว้ใช้รับประทานได้ก็อย่างเช่นมะม่วงต้นกล้วยเป็นต้น ก็มีผู้ที่เขาแนะนำบอกว่าต้นไม้ใหญ่นะครับ ควรจะปลูกฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับ พื้นที่ตะวันตกเมื่อ นะให้พื้นบ้านเนี่ยอยู่ในทิศตะวันขึ้นนะครับ ปลูกหันหน้าไปทางทิศตะวันขึ้น แต่ถ้าให้เป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยให้ปลูกในฝั่งทิศตะวันตกนะในเมื่อเวลาตอนบ่ายแสงอาทิตย์ส่องไปก็อาจจะเป็นร่มเงาให้บ้านของเราได้นะครับ ทีนี้ นะครับโคกหนองนาเนี่ย ก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับในการที่เราใช้เป็นพื้นที่ นะในการเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่เพาะปลูกทำมาหากินได้เรียกคล้ายๆว่าเป็นหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือว่าถ้าเรา กระทำได้เช่นนี้นะครับ หรือสามารถสร้างได้เช่นนี้นะครับ ก็เป็นผู้ที่ เขาบอกว่ามีความพอเพียงนะครับ ความพอเพียงก็เป็นถ้าเข้าหลักบาลีก็อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือว่ามีขนาดไหนแล้วก็ทำขนาดนั้นนะครับ ตามพื้นที่ที่เราจะสามารถเพาะสรรปันส่วนได้นะครับ
ครับในท้ายที่สุดนี้ก็ กลุ่ม A ครับกลุ่ม A ฮิปัสสิโกนะครับก็จะขอสรุปคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเน้นความพอประมาณแล้วก็ความพอเพียง ซึ่งเป็นไปตามหลักธรรมทางสายกลางครับ ไม่มากไปไม่น้อยไปนะฮะแล้วก็ ใช้ แล้วก็ไม่มีความโลภนะจนเบียดเบียนตนเองแล้วก็เบียดเบียนผู้อื่นนะฮะ แล้วก็มีหลักเหตุผลคือการใช้ปัญญาเนี่ยในการที่จะตัดสินใจ นะฮะเป็นปัจจัยภายนอกที่จะไม่ ที่สามารถควบคุมแล้วก็ดูแลตนเองได้ แล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งนะของความไม่ประมาทนั่นเองก็คือการลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยดังนั้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถือเป็น ภาคปฏิบัติของแนวคิด ตามพุทธเศรษฐศาสตร์นะฮะซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าสามารถนำมาปฏิบัติได้จริงนะ ก็ กับผมอาตมาภาพ ตัวแทนของกลุ่ม A ฮิปัสสิโก มีสมาชิกในกลุ่ม 1. ท่านพระอธิการตุลาสุขุมาโล 2. ท่านพระชำนาญยติกโล 3. ท่านพระทวีศักดิ์ ธรรมทโล 4. พระนเรศปัญญาวชิโล 5. พระจักริสุภโล 6. พระวิรุณวิสารโทเป็นผู้บรรยาย ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ กราบถวายความเคารพท่านพระอาจารย์สันทัดคัมภีรปัญโย อาจารย์ประจำรายวิชาแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ได้เปิดโอกาสให้กับผมได้มานำเสนอชิ้นงาน พุทธปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในครั้งนี้ ให้กับ ทุกท่านได้รับทราบก็ขอกราบ